สวัสดีค่ะ พบกับรายการ The Angel Channel นะคะ วันนี้ก็จะมา บอกว่าการตัดต่อวิดีโอนะ ตัดต่อภาพนะคะ ก็มีโปรแกรมแรกก็คือ Ereser นะคะ นี่นะ แล้วก็อันที่สองก็คือ Photo Editor นะคะ ก็สองแอปเนี้ยสามารถมาทำเป็น รูปปก YouTube ได้นะคะ สมมติว่าถ้าสมมติว่าเราจะโหลดนะคะ เราก็ไปที่ Play Store เลยนะคะ ไม่ เดี๋ยวไม่บอกนะคะ แล้วก็มาค้นหา เขียนว่า Ereser นะคะ มันจะเขียนว่า Background Ereser นะ ก็โหลดมาเลยค่ะ ก็นี่นะคะที่เขาดูนะ พอเสร็จปุ๊บ พอเข้าแอปมานะ เข้าแอป Ereser เสร็จ โหลด Photo เลยนะคะ ก็ไม่บอกนะ สมมุตินะคะว่าเราเลือกรูปนี้ก่อนอื่นเนี่ย มันก็จะให้ crop ก่อนนะคะ ก็เอาส่วนที่ต้องการ ที่มันยังเป็นสีเหลืองอยู่หรือว่าแบบ มันไม่ค่อยโดนมาเลย แล้วก็ done นะคะ ถ้า auto นะคะ มันจะทำให้อัตโนมัติเลยค่ะ พอกดปุ๊บ สีหายไปเลยนะคะ แล้วถ้ามันเป็นแบบให้มันแบบตรงเส้นผมแบบที่มัน กระจายกระจายนะคะ ก็กดได้ค่ะ สมมติเสร็จแล้วdone อันนี้ก็คือความ smooth นะคะ ก็ระดับ0ก็จะไม่มีอะไรแตกต่าง ระดับ2ระดับ1ก็จะ ไอตรงขอบขอบก็จะไม่ค่อยมีลายเท่าไหร่นะคะ ถ้าระดับ2เนี่ย มันก็จะทำให้ไม่ค่อยมีลายอีกนะคะ ถ้าระดับ3มันก็จะกลืนไปเรื่อยๆ แบบให้มัน smooth ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่นะคะที่แนะนำก็คือ0ถึง2นะคะ อันนี้เราเลือกเป็น เท่าไหร่ดี1ดีกว่านะคะ แล้วก็ save เลยค่ะ เสร็จให้กด finish นะคะ พอเสร็จปุ๊บเราออกไปเข้า Photo นะคะ ถ้าเราจะทำนะคะ ให้กดที่ new เลยค่ะ ก็ระดับที่ รูปภาพปก YouTube แนะนำนะคะ ก็ต้องเป็น ประมาณ 2048 คูณ 1152 นะคะ แล้วก็ ตรงส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ไอ้ตรงที่เป็น hashtag นะคะ ก็ให้กดเข้าไปค่ะ แล้วก็ แป๊บนึงนะคะ แล้วก็ให้ตอนแรกน่ะมันจะยี่อย่างนี้เลยนะคะ อยู่ที่ O อะไรนะ opacity นะคะ แล้วก็ให้กดเหลือ0เลยค่ะ แล้วก็กดโอเค แล้วก็กดโอเคนะคะ มาดับแรกเราก็ต้องไปที่ crop นะคะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ไปที่ text hashtag image แล้วก็ไปที่ image นะคะ แล้วก็ change image เลยค่ะ ด้าน back ด้านเดี๋ยวเลือกรูปก่อนนะคะ นี่นะคะเราเลือกรูปนี้นะคะ ก็กด apply ไปเลยค่ะ เราสามารถหมุนกลับด้านได้นะคะ แล้วก็ขยายได้ นี่นะคะ ตรงที่เป็นพอดำๆเนี่ยค่ะ สมมติเราขยายอย่างนี้แล้ว มันสุดแค่นี้นะคะ ก็คือกรอบของมันเลยค่ะ ก็เลือกนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะเอาภาพมาใส่อีกก็กด image ค่ะ แล้วก็ change image เหมือนกันเลยค่ะ ถ้าจะเอาภาพเมื่อกี้นะคะ ก็กดภาพเลยค่ะ มันจะเป็นใสๆนะคะ แล้วก็ apply เลยค่ะ ขยายเลยนะคะ ตรงไหนดี ตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วก็กดเลยนะคะ ถ้าจะใส่อีกก็ได้นะคะ ก็กดที่ image เลยค่ะ แล้วก็ change image เหมือนกันเลยนะคะ สมมติว่าเราจะเอารูปอื่นที่เราตัดต่อไปแล้วนะ ก็เอารูปนี้นะ แล้วก็ทำเป็น2ตัวอะไรอะ แล้วก็ขยาย ให้ตัวใหญ่กว่าเนาะ นั่นแหละ อย่างนี้แหละเนาะ ขยับ หน่อย ถ้าเราจะใส่ text ก็ได้นะคะ แล้วก็เขียนว่าอะไรดี ใส่เป็นภาษาไทยก็ได้ตัวละคร ตัวละคร apply แล้วก็ให้มันเล็กลงได้นะ โอเค แล้วก็กด apply เลยค่ะ ข้างบนนะคะ แล้วกด save เลยค่ะ ถ้าไม่มีอะไรมากแล้วนะคะ ก็กดที่เก็ตก็ได้ แชร์ก็ได้ แชร์อะไรๆนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับ เฮ้ย อะไรอะ สำหรับ อะไรอะ อ๋อ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ทำอะไรต่อดีอะ เราลืมอะไรไปหรือเปล่านะ <laughs> ลืมอะไรเดี๋ยวไปคิดก่อนนะคะ อ๋อ ไม่ลืมนะคะ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราก็มาสอนทำโปรแกรมตัดต่อวิดีโอทำ intro ตอนเริ่มแล้วก็ตอนจบนะคะ ก็สำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดนะคะ ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีแจ้งเตือนนะคะว่า YouTube Live จะมีตอนเมื่อไหร่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะแจ้งเตือนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ